สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับคนบ้านใกล้ร้านเหล้านะครับเดือดร้อนหนักครับรถจักรยานยนต์นับร้อยนะฮะจอดเต็มหน้าบ้านปิดทางเข้าออกครับเคยร้องเรียนไปยังหลายส่วนราชการนะฮะแต่ว่าเรื่องก็ยังเงียบหายนะครับโดยรถจักรยานยนต์กว่าร้อยคันทั้งหมดเนี่ยเป็นรถของลูกค้านะฮะร้านขายเหล้าแห่งหนึ่งที่ติดอยู่กับบ้านของนายเจริญชัยครับทำให้ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะเข้าออกบ้านได้นะฮะซึ่งทางรองผู้จัดการร้านเหล้าก็กล่าวว่าตนจะรายงานเรื่องนี้ให้กับเจ้าของร้านเหล้านะครับได้รับทราบแล้วก็จะหาทางแก้ไขปัญหานี้นะครับอย่างเร่งด่วนที่สุดครับโดยตั้งใจจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับซึ่งทางร้านนะฮะมีที่จอดรถให้กับลูกค้าไว้แล้วครับแต่ว่าเนื่องจากที่จอดรถอยู่ไกลเกินไปครับทำให้ลูกค้าเนี่ยพากันมาจอดรถจักรยานยนต์นะฮะบริเวณนี้ครับซึ่งจะได้เร่งรีบแก้ไขให้เร็วด่วนที่สุดครับมาต่อกันที่ข่าวนี้ครับที่จังหวัดปราจีนบุรีครับรถกระบะเสียหลักชนกับคอสะพานนะฮะหวิดดับยกครัวครับเจ้าหน้าที่นะครับได้รับการแจ้งนะครับว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะนะครับชนที่ถนนสายสามศูนย์สี่ครับกบินทร์บุรีนครราชสีมานะครับขาล่องฉะเชิงเทราครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยช่วยกันนำร่างทั้งสามออกมาจากตัวรถได้เป็นผลสำเร็จนะครับน้องผู้หญิงนะครับหนึ่งคนนะฮะได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาทั้งสองข้างนะครับแล้วก็มีเด็กหญิงนะฮะน้องวัยแปดขวบครับอีกหนึ่งรายครับแล้วก็คนขับนะฮะเป็นชายถูกอัดติดพวงมาลัยนะฮะได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายนะฮะโดยเหตุเกิดขึ้นระหว่างที่กลับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพื่อที่จะเข้าบ้านครับเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุครับรถเกิดเสียหลักพุ่งชนคอสะพานได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนั่นเองครับทางเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินทร์บุรีโดยด่วนเลยนะครับมาต่อกันที่ข่าวนี้ครับที่จังหวัดพังงาครับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพังงานะครับมอบเงินอัดฉีดนักกีฬาและก็ผู้ฝึกสอนนะฮะหลังคว้าเหรียญจากกีฬาระดับชาตินะฮะยอดเงินกว่า เจ็ดแสน บาทครับที่อาคารการกีฬานะครับแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงาครับนายรวยชัยกิตติพรหมวงศ์ครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพังงาครับเป็นประธานนะครับในการมอบเงินนะฮะค่าเหรียญรางวัลนะครับนักกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกสอนที่ได้รับเหรียญจากการแข่งขันกีฬาระดับชาติจำนวน ยี่สิบเก้า คนครับและจากการแข่งขัน ดังกล่าวเลยนะครับนายรวยชัยก็กล่าวว่าต้องขอขอบคุณนักกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกสอนทุกคนนะฮะที่ได้ไปแข่งขันสร้างชื่อเสียงนะฮะกับจังหวัดพังงาครับ ซึ่งในการจ่ายเงินรางวัลอัดฉีดนั้นนะฮะทางจังหวัดพังงาได้กำหนดจ่ายเงินอัดฉีดนักกีฬา นะฮะไว้นะครับ เหรียญทอง สามหมื่น บาทครับเหรียญเงิน สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็เหรียญทองแดง หนึ่งหมื่น บาทครับ ส่วนนักกีฬาคนพิการนะครับเหรียญทอง สองหมื่น บาทครับเหรียญเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็เหรียญทองแดง เจ็ดพัน บาทครับ รวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทครับโดยนักกีฬาที่คว้ารางวัลมากที่สุดนะฮะระดับต้นๆก็คือนายประสบชัยแก้วรุ่งเรืองครับนักกีฬาว่ายน้ำนะฮะคว้าหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับรับเงินทั้งสิ้น แปดหมื่น บาทนะครับปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้ครับคุณจิราพรหรือว่าเจ๊ตุ๊กนะฮะคุณปลื้มนะฮะ ประธานบริหารบริษัทในเครือบางแสนมหานครนะฮะลูกสาวกำนันเปาะนะครับมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับสทเหี่ยวนะครับเพื่อจัดทำถุงยังชีพนะครับช่วยเหลือชาวบ้านนะครับโดยมีเจ๊ตุ๊กแล้วก็ร้านข้าวหลามแม่สุภาพรตลาดหนองมนเนี่ยนะครับร่วมสมทบทุนนะฮะทอฟฟี่จุกนมนะฮะอีกจำนวนหกร้อยถุงนะครับโดยสจเจแอครับหอมหวนนะครับนางสาวสุภีพันธ์นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขตแปดนะฮะก็ได้ มาพร้อมกับนายภาสกรหอมหวนนะครับประธานบริษัทภาพรพัฒนาจำกัดแล้วก็บริษัท Standard Construction จำกัดนะครับนำถุงยางชีพกว่าห้าร้อยชุดนะครับมามอบให้กับผู้ประสบภัยนะฮะผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยนั่นเองนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะที่มอบให้กับสังคมนั่นเองครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับ รีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับ โดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาที บอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับ เราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับผม ทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ